สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องนุ่นกะสิพาพี่น้องเนาะออกมาซอกอยู่หากินคือเก่าเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นไปหาล่าหนูน้อยแล้วเนาะเฮาสิไปหาล่าหนูใหญ่กันพี่น้องเนาะแต่ว่าหนูเนี่ยสิใหญ่สิน้อยส่ำใดเนาะก็ต้องได้ไปเบิ่งนำกันมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หันนุ่นก็เป้กับดักมาเนาะเป้ถุงทั้งสองหน่วยอันนี้ก็ถุงมะยุมะยะเนาะแล้วก็ถุงอันนี้เป็นถุงกับดักเนาะก็คือเป็นกับเนาะที่เฮาจะมาใส่มื้อนี้หั่นน่ะเนาะนี่กับที่เราจะมาใส่ก็คือจะเป็นกับแบบนี้ มีกับเหยียบแล้วก็อ่ามีกับเหยียบแด่แล้วก็กับบ่เหยียบเนาะอันนี้จะเป็นกับใส่อันอุ้ยอันคือกัน <laughs> โอ้ยหลายกับเหยียบเนาะโอ้เด้กับบ่เหยียบอยู่นี่อันนี้มันกับบ่เหยียบเนาะเป็นซุ่มเลยพี่น้องเขาจะมัดแบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้กับเหยียบนี่เต็มถุงเด้มันจะต่างกันบนนี้เนาะพี่น้องอันนี้มันกับเหยียบเฮาบ่ใส่หยังแต่ว่าเฮาอาศัยแบบว่าโหยสาลีบ่โหยหยังแบบว่าตอหนูเนาะแต่ว่าอันนี้นี่มันจะมีบ่อนให้ให้ปักเลยเนาะอยู่ข้างกลางนี่มันจะมีบ่อนให้ปักเลยเนาะนี่มันจะมีเหล็กแหลมๆตัวนึงที่เฮาปักขึ้นเนาะเด้ตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้เลยนี่มีเหล็กอยู่นี่อยู่ข้างกลางเนาะเป็นเหล็กน้อยๆนี่อันนี้ก็จะให้เฮาเสียบสาลีบ่เสียบกล้วยบ่เสียบมันต้นเนาะแล้วแต่ผู้สะดวกเนาะในการไปใส่อ่าในการไปใส่กับหรือว่าในการไปล่าหนูของเฮาเนาะแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ความถนัดอันที่เฮาจะมาใส่มื้อนี้เนาะอ่าจะมีนี่พี่น้องเกียมมาบักหลายสาลีเนาะสาลีเป็นเม็ดอันนี้เฮาจะโรยตามแคมกับของเฮาแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องอันนี้นุ่นก็ไปเบิ่งอยู่ YouTube คือกันบ่เคยใส่จักเทื่อเนาะแต่ว่าสิลองมาใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเด้ปลาแห้งเนาะพี่น้องลองมาใส่ตอหนูนุ่นก็บ่เคยใส่จักเทื่อเนาะอยู่หมู่บ้านของนุ่นนี่จะใส่แต่สาลีแล้วก็มันต้นแล้วก็กล้วยเนาะกล้วยส้มจะใส่น่ะแต่ว่าอันนี้มื้อนี้พิเศษเนาะก็เลยแบบว่าลองเฮ็ดปลาแห้งปลาไว้ประมาณ สองสามมื้อแล้วว่าเห็นอยู่ YouTube เขาเจ้าไปโตนี่โอ้ได้หลายได้เนาะก็เลยลองเบิ่งพี่น้องจักสิเป็นแนวใดนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะสิได้บ่ได้นุ่นก็เกียมมาเพื่อเนาะเพราะว่าเห็นเขาเจ้าใส่แล้วได้หลายหลายเนาะบ่เคยใส่จักเทื่อแต่ว่าสิลองเบิ่งเนาะพี่น้องกับของเฮานี่เนาะก็เฮาเปมากันหนักพอสมควรเนาะกับนี่ก็ทั้งหมดมีประมาณสามสิบหลางพี่น้องสามสิบหลางเนาะก็เฮาสิไปใส่นี่ก็เดี๋ยวนี้คือประมาณสิบเอ็ดโมงได้เนาะพี่น้องเพราะว่านุ่นกินข้าวตั้งแต่เฮือนแล้วก็ย่างมาเลยเนาะย่างมาชั่วโมงปลายเนาะมาฮอดนี่ก็คือกินข้าวเพื่อเพราะว่าสิเป้ข้าวเป้น้ำมามันยุ่งยากเนาะก็เลยว่าเออ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าข้าวน้ำอีหยังต่างๆเฮาเอากลับบ้านกลับเฮือนแล้วบ่ว่าจะเป็นไร่นาไร่ข้าวไร่สาลีอีหยังต่างๆมันเอาเมือหมดแล้วแล้วเดี๋ยวนี้นุ่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องหั่นไปล่าหนูอยู่ป่าเพราะว่ามันน่าจะบ่อยู่นาแล้วเพราะว่าเฮาไปซอกอยู่นาบ่เห็นแล้วเนาะได้ได้ก็แม่นแต่หนูน้อยๆคือพี่น้องเห็นหั่นแหละแล้วบัดนี้ก็เลยว่าเออสิพาพี่น้องไปล่าหนูอยู่ป่าเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะสิถูกสิหมานหรือว่าสิเป็นแนวใดเนาะต้องได้ไปลุ้นนำกันไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งว่านุ่นใส่กับดักหนูบางคนอาจจะสร้างใส่แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะบ่สร้างใส่แต่ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปเส้นทางก็จะประมาณนี้ร่มรื่นเนาะเวลามานาแต่ละเทื่อก็คือแดดบ่ร้อนพี่น้องเพราะว่ามันมีต้นไม้จังซี่เนาะก็เกือบว่าตั้งแต่กายบ้านมาหน่อยนึงเนาะก็เป็นจังซี่แหละย่างมาสะดวกอยู่นี่เราจะเริ่มเข้าป่าแล้วเห็นแมงมุมแล้วเด้อู้มีน้ำเหมืองเนาะโอ้โหนี่อ๋อมาเจอแล้วบอนหนูอันดับที่หนึ่งพี่น้องเด้มาเบิ่งนี่ว่ามันเปลี่ยนดีเนาะเด้เส้นทางหนูแท้ๆจะนี่เด้ย่างเข้าไปพุ่นออกมานี่เด้รีบเข้าหูนี่บ่เด้โอ้โหวันนี้เฮาเอาอันเอาผ้าเอาหยังมาเนาะปกติคันมาเฮามาจังซี่ก็เอาผ้าก็ได้คันว่าเป็นผ้าเด้ผ้ามีจังซี่คันว่าบ่สะดวกเอาผ้ามาแล้วมันเอาแวกมาเนาะมันก็จะเคลียร์เฮ็ดให้มันสะอาดหน่อยนึงบนยางนะนี่เนาะกับนี่จะเป็นกับเหยียบจังซี่เลยพี่น้องเดี๋ยวนุ่นก็จะเอาอันนี้มันสูตรใหม่ของเฮาเนาะเฮาจะเอาปลามาใส่เนาะนุ่นก็บ่เคยใส่จักเทื่อปลาจังซี่แต่ว่ารอบนี้จะลองใส่เนาะแล้วก็ใส่ปลาจังซี่แล้วก็เฮาจะเอายางมามัดจังซี่เนาะนี่มัดแบบนี้เลยก็บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานอันนี้มันมัดมาตอหนูเนาะพี่น้องเด้แบบนี้แล้วก็โอ้ยดึงกลับเนอะแข็งเลยดึงขึ้นมาเน็บจังซี่เนาะไม่ต้องเอามือไปแย่เด้อ <laughs> บอกตัวเอง <laughs> นี่โอ้ยอืมค่อยๆนี่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่จะเห็นอ่าปลาอยู่หั่นเนาะนี่เราก็จะซอกบนมัดมัดเสือกมันหยังดีตัดไม้ปักก็ดีคือกันเพื่อแบบว่ามันเป็นหนูใหญ่อะนะมัดแน่นๆเนาะอย่ามันดึงไป โอ้ยดึงกลับยาได้ กริบเลยบัดเดียวเลย อืม อืมได้แล้ว เขาจะเอาสาลีมาโรยหน่อยนึงเนาะพี่น้อง โรยตามนี้หน่อยนึง เพื่อ นี่ เรียบร้อยแล้วก็เฮาก็เอาใบไม้มาปกหน่อยนึงเนาะพี่น้อง เอ เพื่อให้มันอันหนูมาเห็นแล้วก็โอ้ยบ่คิดว่ามันกลับนะ นี่เนาะพี่น้องเฮาใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนี่ ก็ บ่เห็นเลยว่ามันกลับเนาะเห็นแต่ เห็นแต่สาลีเห็นแต่แนวสิกินเนาะป้าหนูมาก็น้ำ น้ำอันน้ำลายไหลอุ้ยจบของดีแล้วเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิขออนุญาตไปใส่กับโตโต้ไปเนาะจนว่าแลงบางเทื่อเมื่อมืดก็ยังบ่ฮู้เทื่อเพราะว่าบ่แม่นว่าเฮาจะไปใส่กับนี่เฮาจะไปใส่มะยุงมะยาเฮาต้องซอกทางหนูจังซี่เนาะแล้วก็ก่อนสิใส่นี่มันก็ยากแล้วก็โดนอีกใช้เวลาในการใส่เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะนุ่นก็สิพาพี่น้องมายามแต่เช้าๆเลยเนาะเดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะสิได้หนูบ่ได้หนูก็ต้องมาเบิ่งมาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่กับต่อกันเลย หนาว <laughs> ยางมาเลยพี่น้องความหนาวหน้าจนซาไปแล้ว สบายดียามเช้าเนาะทุกคนคือ ตอนนี้นุ่นยางมาเกือบว่าฮอดครึ่งทางเลยพี่น้องหนาวแท้หนาวว่าโอ้อากาศแบบ เย็นเย็นดีคักเนาะตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงปลายนิดนึงเพราะว่าเราใช้เวลาในการย่างมาพี่น้องก็คือ เฮาสิมายามกลับนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าปีนี้ก็หาก็ใส่เทื่อเดียวนี่แหละพี่น้องเพราะว่าปีกายปีก่อนนี่ก็เคยไปใส่อยู่ก็ได้ อ่าตัวหนึ่งสองตัวสามตัวจังนั้นเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้สิเพิ่มระดับขึ้นมาฮู้เพราะว่าเฮาเป็นนายพรานดนแล้วเนาะสิได้สองปีแล้วเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่หมานเพราะว่าปีนี้ก็เขาเจ้าแล้วไร่แล้วนาแล้วฮั้วแล้วสวนเนาะแล้วก็นุ่นก็หามาเริ่มใส่เป็นเทื่อทำอิฐเนาะที่ว่าเฮาไปใส่อยู่ป่าจังซี่บ่ฮู้ว่าสิถูกบ่ถูกเป็นแนวใดเนาะก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวนุ่นก็สิย่างต่อไปอีกพู้นนาเฮาก็ยังไกลเลยพี่น้องก่อนสิฮอดนี่ไป นี่พี่น้อง เฮาเริ่มสิเข้าไปป่าแล้วเนาะนี่ ยังมืดเลย <laughs> อยู่ในป่ายังมืดเลย อ้ายมาลุ้นมาเบิ่งนำกันนางทำอิฐพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ บ่ถึกหยัง บ่ถึกหยังเลย อ้าย สาลีสะเลยเนาะ แต่บ่ถึกหยัง โอ้ หลังทำอิฐก็บ่หมานแล้วเฮ็ดจั่งใดนี่ โห หลังที่สองก็บ่ถึกหยังพี่น้องเด้ หลังที่เราใส่ โอ้ โอ้ มันถึกก็หนักพอสมควร บ่ถึกเนาะ เอามาต่อปะไว้ <laughs> ว้าย สองหลังแล้ว โอ้ ป้า นี่ถึกนกพี่น้อง โอ้ เด้ ป้านกก็มากิน ป้าตัวหยังมากินนกเบิด แล้ววับเนาะ โอ้ บ่ถึกหยังพี่น้อง โอ้ มันหลายหลางแล้วได้บ่ถึกหยัง ไป ไปต่อ ข้ามน้ำมาเด้อ อ้า เย็นขนาด โอ้ โห กับลัน ป้า คนนี้แม่นแท้ แต่ว่ากับลัน เด้ เอ้า มีหาง หางตัวหนูอยู่นี่ โอ้ สงสัยมันถึกบนหางมัน ไปเรียบร้อย โอ้ บ่เห็นแล้วตัวหนู ป้อ ถึกแล้วเด้ตัวนี้เนาะ แต่ยังเหลือแต่หางนี่ สองสามบอนนะที่แบบว่ากับลันหนักๆเลย โอ้มันก็มันก็ถึกแล้วแหละแต่ว่า หนูมันหายเนาะบุหนี เหลือหาง <laughs> นี่ บ่ถึกหยังโอ้มันจะได้เนาะ เห็นแต่สาลี โอ้ โอ้ยมันจะได้เนาะพี่น้อง เป็นนายพรานปลอมแล้วบ่มื้อนี้ว่าบ่ถึกหยัง สาตื่นเช้าๆแท้ว่าเนาะมาเพื่อแบบ สิมายามแล้วว่าเป็นจั่งซี้ โอ้ เด้ ยังบ่ถึกหยังอีก โอ้ แพงเด้อกับนี่อย่าไปใกล้ โอ้ยมันจะได้โอ้เนาะคือบ่ถึกว่ะ นี่ โอ้ย อ้อเนาะเราก็เบิ่งคือว่า ฮอยหนูที่ดักมาเนาะว่าบ่ถึก โอ้นี่มีเห็ดพี่น้องเห็ดหยังวะ เด้ โหหลายแท้ว่ะ เด้ โห กับ เกลียกเกลียกเอาเลยเนาะ คันถือก็ประมาณนี้แหละ บ่ถือหยังเนาะโอ้ย มาสองมื้อแล้วพี่น้องก่อนสิใส่กับนี้ได้แล้วว่า บ่ไปบ่มาอยู่เนาะ สิได้ลาบเด้จั่งซี้เนาะ โอ้อันนี้ก็เหมาะสมสุด บ่ถือหยัง หนูบ่แม่นมันหมดแล้วบ่เนาะอยากกินมันมันหมด <laughs> โอ้ย หรือว่าหนูเห็นตอนเรามาใส่บ่มื้อวาน <laughs> ว่าบ่ถือจักโตจั่งซี้ เศร้าเลยพี่น้อง ใช้เวลาในการไปใส่กับนี่สองมื้อเต็มๆเนาะเมื่อวานนี่มาก็เบิดมื้อมื้อนี้มายามแต่เช้าอีก โอ้ยพี่น้องเด้ ถึกแต่ตัวมือหนูตัวบักใหญ่ แล้วก็มันย่ำทรายมันหยังมุนหมด โอ้โหหนักหนาพอสมควรเนาะ อยู่หลุมนี่แหละโอ้มันลากไปบ่ไกลๆ ป๊าดโถเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ถึกหนูมันก็ถึกหลายหลายหลางอยู่ได้เนาะแต่ว่ามัน ส่วนหลายก็มันหนีบหางหนีบมือหนีบหยังจั่งนั้นแล้วก็มันก็หนีไปเนาะ โอ้ยวันนี้บ่ถึกหยัง โอ้ยเนาะ ถึกหยังพี่น้องเอ้ย โอ้นี่เขาเจ้าก็มาใส่อันกับดักนก ใส่หยังหั้นน่ะ โอ้ยไม่ถึกอะไรเลย แคมไร่เขาเจ้าแล้ว อยู่ป่าเลย โอ้ สิหมดแล้วกลับนะพี่น้อง สามสิบลางเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือนุ่นยามกลับของเฮาแล้วหมดแล้วเนาะแต่ว่าบ่ถึกหนูจักโตเลยแต่ว่าบ่อนที่แบบว่ามันถึกนกก็มีบ่อนหนึ่งแล้วก็ถึกหนูก็มีสองสองบ่อนแต่ว่าบ่อนหนึ่งยังเหลือแต่อ่า มือ มือเบื้องหนึ่งหั้นน่ะเพราะว่าตัวหยังกัดก็บ่รู้คือกัน บ่อนหนึ่งหั้นยังเหลือแต่หางพี่น้อง ก็คันว่ามันถึกแท้ๆนี่บ่อนลั่นก็มีเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่รู้คือกันมื้อนี้จะเป็นมื้อบ่หมานของเฮาก็บ่จักเนาะเพราะว่าเฮามายามก็บ่ได้จักโตจั่งซี้แหละ วิธีซอก แนวอยู่แนวกินอยู่ในหมู่บ้านของเฮามันบ่ได้ยากและบ่ได้ง่ายเลยพี่น้องเพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยมันสบายมันง่ายๆมาซอกแนวอยู่แนวกินเนาะอยู่บ้านป่าจั่งซี้บางเทื่อมันก็บ่ได้สบายอย่างที่คิดเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นความชินเคยของเฮาเฮามาหาอยู่หากินแต่ว่ามันก็อาจจะ เสียเวลาไปแด่เนาะเพราะว่าเป็นเป็นเวลาสองมื้อเลยคันว่าเฮามายามกลับกับมื้อนี้เฮากลับเมือก็ล้าแล้วเมื่อฮอดเรือนก็ประมาณ แปดโมงเก้าโมงแล้วกลับเมือฮอดเรือนก็ ก็บ่ได้หยังจักโตเนาะพี่น้องถือว่ามื้อนี้ก็บ่หมานเนาะบ่หมานแล้วก็บ่ถูกหยังเลยสิเมือล้าๆนี่แหละบ่ได้หยังเลยพี่น้อง ว้ายรู้สึกเศร้าใจจั่งใดบุ คือแบบ นุ่นตั้งใจแฮงในนุ่นมาใส่กับนี่คิดว่าโอ้ยบ่ถูกหลายก็น่าจะถูกติตัวหนึ่งสองตัวเนาะแต่ว่ามาก็บ่ถูกเลยนะพี่น้องก็ ถือว่าเป็นความ เป็นความเสียใจหรือว่าเป็นบทเรียนซะมื้อหน้าบ่มาแล้วพี่น้องถือว่าคลิปนี้เนาะนุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตกลับเฮือนก่อนเด้อบ๊ายบายโอ้